อันนี้พริกกระเทียม พริกกระเทียมของเราโขลกไว้ ผัดเครื่องก่อนนะจ๊ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนิดนึงจ้า ก็จะเผ็ดฉุนๆหน่อย เมนูฉุนนะจ๊ะวันนี้ ใส่หมึกลงไปจ้า วันนี้เรา ทำ ผัดขี้เมาคางหมึกจ้ะ ผัดขี้เมาคางหมึก ยักษ์ ปรุงเลยนะจ๊ะ กระชาย พริกไทยสด อันนี้ใส่ทีหลัง อันนี้น้ำตาลทรายจ้ะ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยจ้า คนคนคนโคเลโคเล ผัด ผัดขี้เมา ผัดขี้เมาคางหมึกยักษ์ ผัดขี้เมาแต่ไม่ใช่คนเมาหยิบทานนะคะ <laughs> วันนี้ทำเมนูกลางวันจ้ะอาหารจานด่วน ผัดขี้เมาคางหมึกยักษ์จ้ะ พริก แดงพริกเขียวซอยจ้ะ เม็ดเล็กก็ได้ มีเม็ดใหญ่ก็ได้นะจ๊ะ ผัดขี้เมาสูตรง่ายจ้ะวันนี้ สูตรง่ายสูตรใด อืมแซ่บแล้วพี่น้อง อร่อยแล้วค่ะ มะเขือพวงจ้า ใบมะกรูดฉีกจ้ะ ผัดต่ออีกแป๊บนึง ให้มะเขือสุกแป๊บนึงจ้ะ จ้ะ ให้มะเขือมันสุก มะเขือพวง เพราะเราใส่ทีหลังเราไม่ต้องการให้มันเละมากนะจ๊ะ ผัดปลาหมึกนี่เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าปลาหมึกมัน จะมีน้ำอยู่ในตัวแล้วจ้ะ นี่จ้า แล้วก็ใบกะเพราของเรา สูตรนี้ใส่ใบกะเพรานะจ๊ะ ไม่ได้ใส่ใบโหระพาจ้ะ ใครจะใส่โหระพาก็ได้จ้า สุกแล้วเรียบร้อย รับประทานได้จ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วพี่น้อง ผัดขี้เมาคางหมึกยักษ์ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ ไปทานกันจ้า
Wow!
เมนูกลางวันจ้ะ มื้อนี้ทักทาย กลางวันวันศุกร์จ้ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะจ๊ะ ขัตฤกษ์ แม่ตุ๊กทำ ผัด ขี้เมาคางหมึกยักษ์จ้ะ อาหารจานด่วนกลางวันจ้า หมึกกรอบๆ แล้วก็พริกไทยสดจ้ะ มะเขือพวง แล้วก็พริกใบมะกรูดกระชาย ใบกะเพราจ้ะ วันนี้สุดใส่ใบกะเพรานะจ๊ะ ไม่ได้ใส่โหระพา มากินกันค่ะพี่น้อง กินกันจ้า
ครับผม
กินกับข้าวสวยนะจ้าวันนี้
เอ่อแล้วแม่แม่อื่น
อืม
ไม่มี
มื้อกลางวันจ้ะ
แม่อื่น
มื้อกลางวันก็จะหิวหิวหน่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้า แม่ตุ๊กกินแต่กาแฟดำจ้ะ
อ๋อ
เมื่อเช้ากินกาแฟดำแล้วก็น้ำ น้ำมะนาวใส่น้ำผึ้ง
พวกกระทิงพวกอะไรไม่มีเลย
มากินน้ำกันจ้า หมึกกรอบๆจ้า กับเครื่องเทศเยอะแยะเลยสมุนไพร
หรือว่าหรือว่าในช่อง
หมึกกรอบพริกไทยสด มะเขือพวงพริกกระชายใบมะกรูดจ้ะ รสชาติ วันนี้รสเผ็ดร้อน
คือคือกลัวเพื่อนเอาด้วย
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน ผัดขี้เมาคางหมึกยักษ์
ตัวนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อีกตัวใช่ไหมครับ ตัวสมบูรณ์
แม่ตุ๊กชอบกิน
ตัวเมีย
คางหมึกยักษ์จ้ะ เพราะว่ามันกรอบดี มันกรอบกรอบกรุบกรุบ
แม่แม่นี้
กินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
แม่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 
พี่น้องบ้องไป เพิ่งได้อาบน้ำจ้ะ กินกับหมกแตงโมพ่อพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูลูกก่อนนะ ดูลูกก่อนท่านก่อน
กินข้าวกับหมกแตงโมพ่อพี่น้อง อร่อยค่ะ อร่อย เป็นมื้อกลางวัน อาหารจานด่วนจ้ะ แต่ร้อนแรง เมนูร้อนแรงจ้ะพี่น้อง รสชาติ ร้อนแรงเผ็ด เล่าร้อนถึงใจ <laughs> ทำเสร็จก็รีบอาบน้ำเลยจ้ะ เพราะว่ามันร้อนมาก <coughs> มีแตงโมแก้มด้วยนะจ๊ะวันนี้ อืม แตงโมลูกก็ยี่สิบบาทหวานหวานพี่น้อง ลองทำทานนะคะ ผัดขี้เมาคางหมึกยักษ์จ้ะ แซ่บร้อน เล่าร้อนถึงใจอาหารจานด่วนจ้า ยอดฮิตค่ะ อิ่มแป้นะคะ เดี๋ยวแม่กินต่อค่ะ ยังไม่อิ่มดี อย่าลืมนะคะ ชอบเมนูนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งติดตามให้ MAMATUKCHANNEL ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจะได้มีกำลังใจทำเมนูใหม่ๆ พี่น้องๆกันจ้า สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า